พอไหมล่ะ
ครับผมมา
อามีนเข้าเรื่องเลยล่าสุดไปเซ็น
ได้ฮะ
เซ็นสัญญาช่อง 3แล้วเนาะ
สัญญากับช่อง 3 แล้ว
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปินช่อง3แล้วนักแสดงช่อง3
เซ็นกี่ปีคะ
เออ
เซ็นตอนนี้ก็สัญญาพื้นฐานก็ประมาณ3ปีก่อนครับผมแล้วก็แต่ว่าทางช่องก็ให้โอกาสนะคือตอนนี้มีนก็มีงานเก่าอยู่ประมาณหนึ่งเลยประมาณ
อืม
6เรื่องได้ใช่ครับก็คือเขาให้โอกาสเดี๋ยวเราเคลียร์งานเก่าไปก่อนช่วงนี้ครับผมแล้วก็น่าจะเป็นช่วงประมาณปีหน้าที่ได้เข้าไปรับงานกับทางช่องเต็มๆ
คือแผนปีเก่าเอ้ยงานเก่าทั้งหมดมันต้องจบปีหน้าเลยเหรอ
ส่วนใหญ่แล้วงานเก่าก็คือจะเป็นงานละครหรือว่าซีรีส์ฮะแต่ว่าถ้าเป็นงานอีเวนต์หรือว่า ทัวร์ต่างๆหรืองาน meeting เนี่ยเราก็ยังสามารถรับเองได้อยู่
มี
อืม
ใช่ครับ
ใช้เวลาตัดสินใจนานแค่ไหนครับ
ใช้เวลาตัดสินใจนานแค่ไหนนะฮะก็ คือจริงๆแล้วเราก็พูดคุยกันมาระยะหนึ่งแต่ว่าเวลาตัดสินใจจริงๆเนี่ยไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าคือ ด้วยความที่ช่อง3เขาก็มีสัญญาที่ค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับเราแล้วเราก็อยากจะเปิดโอกาสตัวเองกับงานละครด้วยฮะ
อืมอืม
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีหลายสังกัดหลายค่ายเลยเข้ามาจีบให้เซ็นสัญญา
ก็มีนะมีเรื่อยๆเลยดีกว่าก็มีโอกาสได้คุยกับทางหลายๆค่ายหลายๆค่ายแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้เราก็ยัง มีผลงานค้างอยู่เยอะเหมือนกันแล้วก็เราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะมาลองงานละครนะครับผมแต่ว่าตอนมันเราเรียกว่ามันเป็นโอกาสที่เหมาะสมกันพอดีดีกว่า
อืม
ใช่ครับผมเข้ามาเราก็เลยอยากลองดูครับผม
อืมจริงๆเรากลัวไหมกับการเข้าช่องจริงๆมันอาจจะแบบไม่ได้เล่นเป็นแบบวายแล้วแล้วฐานแฟนคลับอาจจะหายไปอะไร
ก็ คือ ถามว่ากลัวไหมก็มีแอบกังวลมีกังวลเหมือนกันยอมรับเลยเพราะว่า เราก็โตมากับซีรีส์วายโตมากับฐานแฟนคลับกลุ่มซีรีส์วายแต่เราก็ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูครับแล้วก็เราก็ยังอยากได้ฐานแฟนคลับกลุ่มเดิมๆมาตามเชียร์เราอยู่นะก็เราก็ยังสนุกกับแฟนๆทุกๆคนอยู่แต่พอเราเลือกที่จะมาลองกับงานละครแล้วเราก็หวังว่าทุกคนจะตามเรามาแหละอ้อนแล้วกันเราขอชวนเชิญทุกคนมาแบบว่าติดตามเราเหมือนเดิมเราก็อยากคือเราตัวเราเองเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากผลิตผลงานเพื่อทุกคนเหมือนกัน
อืมยังพอมีข่าวไปทุกคนเข้าใจไหมครับแฟนคลับเข้าใจไหมหรือมีบางกลุ่มไม่เข้าใจ
คือ มินเท่าที่มีเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เข้าใจนะแต่ว่าก็ไปเห็น feedback บาง feedback มาเหมือนกันที่แบบบอกว่าประมาณว่าเนี่ยเข้าช่องไปแล้วแบบ ก็คงไม่ได้ร่วมงานกับพี่แปนแล้ว
อืมอืม
คงแบบ ไม่โอเคแล้วไม่ support แล้วอะไรเงี้ยก็เราก็เจอมาเหมือนกันหรือแบบบางคนถึงขั้นแบบว่า บอกเราว่าขอให้แบบไม่รอดกับงานละครเลยนะเพื่อที่จะกลับมาเล่นแบบว่ากลืนน้ำลายกลับมาเล่นซีรีส์วายซึ่งเรารู้สึกว่าอุ้ยแบบบางอันมันก็แรงสำหรับการเริ่มต้นใหม่ของเราเหมือนกันนะคือเราก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy moment กับเราที่เราจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันแหละ
แล้ว
แต่ส่วนใหญ่ก็ จะโอเคกับกันนะครับผม
เราเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับตรงนี้ยังไงว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแล้วกับเหตุการณ์นี้
<laughs> ก็ไม่ได้เตรียมใจอะไรเลยเพราะเราหวังว่าทุกคนจะโอเค เราก็เลยไม่ แทบจะไม่ได้พยายามเผื่อใจไว้เลยนะแต่เราเชื่อว่าทุกคนจะโอเคเราคิดอย่างนั้น
แต่พอเราอ่านเห็นแบบนี้แล้วเราเสียใจไหมคะ
ครับ อุ้ยเสียใจเสียใจสิเพราะว่าเราเหมือนกับเราตัดสินใจไปแล้วอ่ะแล้วเราคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีเราปรึกษาหลายๆคนแล้วเราเขาว่าดีแต่ว่าพอมีคนบางคนมาเบรกด้วยแบบคำพูดแรงๆอะไรเงี้ยเราก็เสียใจแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะเพราะว่า
อืม
ก็ต้องยอมรับ
อืม
แล้วก็หวังว่าผลงานหรือว่าสิ่งต่างๆจะพิสูจน์แล้วก็ทำให้เขาโอเควันนี้เขาอาจจะ คิดแบบนี้แต่เราก็อยากจะเปลี่ยนความคิดเขาเหมือนกันเราก็อยากให้เขากลับมาชื่นชอบเราเหมือนเดิมรวมถึงคนใหม่ๆที่มารู้จักเรามากขึ้นด้วย
เรารับมือกับมันยังไงคะเวลาแบบมีคอมเมนต์ไม่ดีหรืออะไรเงี้ย
เรา
คือส่วนใหญ่เท่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ถ้าเป็นคอมเมนต์แบบเชิงแบบติหรือว่าแนะนำอะไรเงี้ยมินก็จะมาปรับนะแต่ว่าถ้าเป็นคอมเมนต์เชิงแบบ hate speech หรือว่าคำที่แบบไม่ได้ช่วยให้เรา พัฒนาได้อะมินก็จะข้ามไปมากกว่าฮะ
เราซีเรียสไหมหากวันหนึ่งเราฐานแฟนคลับเราจะลดลงแบบ
ซีเรียสสิซีเรียสทุกคนก็ต้องซีเรียสแหละเนาะซีเรียสแต่ ก็เราตัดสินใจมาแล้ว
อืม
แล้วเราก็คือเราไม่สามารถบังคับใครให้ชอบเราได้แต่เรา
อืม
ถ้าเราพยายามแบบอ้อนวอนได้ก็จะอ้อนวอนแต่เราไม่สามารถบังคับใครได้จริงๆใช่
แต่ในอนาคตเองถ้ามันมีโอกาสจริงๆก็สามารถกลับมาร่วมงานกับแบบ แฟนได้คนเดิม
แน่นอนอยู่แล้วคือหลายๆคนอาจจะตีความผิดไปด้วยจากก่อนหน้านี้คือเราไม่ได้รับงานซีรีส์ทางช่องอื่นก็จริงแต่ว่างานอีเวนต์งาน fan meeting งานทัวร์ต่างๆอ่ะเราก็ยังสามารถรับเองผ่านพี่ผู้จัดการพี่สนุกได้อยู่
อืม
เลยนะครับผมเรายังแบบเหมือนเดิมงานอีเวนต์งานอะไรต่างๆหรืองาน ภาพยนตร์เองเนี่ย
อืม
ถ้ามีคิวที่สามารถ match ลงกันได้เราสามารถรับเล่นได้เลยทางช่อง3เปิดโอกาสเราเต็มที่ตรงนี้
เหมือนตอนนี้ช่อง 3ก็ค่อนข้างเปิดโอกาสในการแบบมีซีรีส์วายเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องถูกต้องอย่างช่องเองก็มีเรื่องนึงเปิดตัวมาแล้วแล้วผมก็ได้ยินอีกหลายๆ plan โปรเจกต์ในอนาคตเหมือนกันฉะนั้นเรารู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะตีความผิดว่าถ้าเราไปก้าวขาข้างนี้เข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่มีโอกาสกลับมาเลยซึ่งมันไม่จริงอะเราก็ยังร่วมงานกันเหมือนเดิมมีโอกาสได้เจอกันกับทุกคนเหมือนเดิม
ก็ยังจะมีโอกาสที่จะได้เห็นมีนเล่นวายอยู่ในอนาคต
ก็ถ้าเป็นในช่วงนี้เนี่ยก็ที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ครับว่าก็คงไม่ได้รับเรื่องใหม่ๆเพิ่มแล้ว
อืม
กับทางซีรีส์วายเพราะเรารู้สึกว่ากับบังเอิญรักเองเนี่ยก็เราก็เคารพทั้งแฟนคลับด้วยแล้วก็ตัวเราเองที่เราบอกว่าเราอยากจะมีแค่แบบคู่พี่แปนคนเดียว
อืม
ใช่แต่ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นรับลองไปเล่นงานละครงานชายหญิงดู
อืม
ยกเว้นว่าอนาคต10 20 30 ปีอะไรเงี้ยหรือว่ามันมีบทที่เหมาะสมแล้วก็ดีมากๆหรือ
อืม
เราชอบมากๆเราอยากลองมากๆก็อาจจะกลับมาในฐานะแบบซีรีส์ที่แบบส่งเสริมLGBT หรือว่าส่งเสริมเพศความหลากหลายทางเพศอะไรเงี้ยครับ
ๆอ่ะยืนยันอีกสักทีว่ามินแปนจะยังไม่ไปไหนนะคะ
ใช่ครับผมก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่านี่ไงเราก็ยังมีงานร่วมกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็อย่างบังเอิญรักเนี้ยจบไปก็น่าจะได้เจอกันอีกยาวๆอีกเป็นปีเหมือนกันแหละไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลยจริงๆครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ